ขี้ เดี๋ยวพี่ขี้แล้วไม่กดเหรอ
อย่ามายุ่งกับกู กูคนโคราชหลานย่าโม
ฮะ
ย่าโมไม่ให้ใครมายามหลานท่านหรอก
เดี๋ยวผมแค่ให้พี่กดส้วม
จัดการไปเลยครับย่า
พี่มั่วแล้วยโมไม่มีจริงมันแค่เรื่องแต่งสร้างอัตลักษณ์รูป
บ่ไม่ กูมีหลักฐานบันทึกของราชการก็บอกไว้
แล้วบันทึกลำไส้ใหญ่ที่อยู่แถวเนี้ยว่าไง ชัดไว้ยโมอีก
กูไม่รู้ แต่ยาโมมีจริง
ไม่มี
มี
Nothing beats a Jet two
ไม่มี
มี
holiday.
ไม่มี
มี
And right
ไม่มี
มี
now, you can
ไม่มี
มี
save fifty
ไม่มี
มี
pounds per person.
ไม่มี
มี
ไม่มี
ฮะ
มี
ฮะ
แต่ไม่ได้มีเอาไว้ปกป้องขี้พี่แน่ๆ
ไม่เอา
ผมไม่ได้เล็งพี่แต่ผมเล็งส้วม
ข้ามีจริงไม่มีจริงไม่รู้ แต่ขี้ไม่ราด ระวังสิ้นชาติเด้อไอ้หลานเอ้ย
สมัยไหนละครูยังตีเด็กอยู่อีก
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
เข้าใจไหมเด็กชายแสวงความคิดไดโนเสาร์มาก
เด็กชายแสวงเธอมาโดนแทนเพื่อนเลย
งั้นครูไปขอนแก่นกับผมหน่อย
ฮะ เออมึงพากูมาขอนแก่นทำไม
ไดโนเสาร์แบบครูก็ต้องเจอไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ภูเวียง ยอมแพ้เถอะครูหยุดตีผมกับเพื่อนได้แล้ว
ครูเป็นคนเชียงราย
คืออะไร
ไดโนเสาร์ภูเวียงมึงต้องเจอสับปะรดภูแล่
ยอมรับเถอะครับว่าความคิดครูมันไม่ work แล้วครู
เข้าใจทุกอย่างแล้ว มันก็เหมือนกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ทั้งห้าครั้งของโลก
ฮะ
อย่างยุคออโดวิเชียนเขาว่ากันว่า แต่พอโลกเย็นลงก็หายกันเรียบเพราะมันรู้จักย้าย ยุคดีโวเนียน สุดท้าย ธรรมชาติก็แย่งอากาศลูกหายใจ หรือยุคเคทีเชียส สุดท้ายอุกกาบาตตกพวกตัวเล็กๆกลับรอด และยุคครูรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ครูหมายความว่าอะไร หมายความว่าเด็กชายแสวงในอนาคต เธอก็อาจจะเป็นไดโนเสาร์ของเด็กยุคถัดไป อืม ฮะ สแปมอีกละ หยุดสแปมได้แล้วเว้ย
เรือพอเถอะเร็วสู้อ้วไม่ได้หรอก
ก็มึงใช้บอท
ไม่บอดอ้วก็เร็วอะลือ
ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด
ฮะ
งานประเพณีวิ่งควายครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่สนามนี้แหละที่ตัดสินความเร็วว่าใครชนะ
ก็มาดิวะ
แล้วปั้นควายไปสู้กัน ไอพิมลลูกพ่อลูกจะเป็นควายที่เร็วที่สุด
จัดไปค่ะพ่อ ฮึบฮึบ ไปกันเลย
และแล้วก็มาถึงนะครับประเพณีวิ่งควายครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่มาดูผู้เข้าแข่งขันของเรากันเบอร์สิบไอพิมลร่างกายกำยำแต่ความเร็วก็ไม่ใช่เล่นๆเบอร์สิบสอง
เชื่อมือได้เลยค่ะ
Isuzu Buffalo Max
ก็เฮียแล้วดูยังไงก็ไม่ใช่ควายควายอะไรก็ไม่สำคัญหรอกสิ่งเดียวที่สำคัญคือใครอยู่บนหลังควายต่างหาก
เริ่มในสาม สอง หนึ่ง
โก้
go ตอนนี้ Isuzu Buffalo Max นำหน้าไปไกลเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับยืไอพิมลก็หยุดครับเกิดอะไรขึ้น
เอ้าหรือยอมแพ้แล้วเหรอ
เจ้าของเว็บหลอกแดกแบบพี่ก็คงรู้ดีว่าการทำให้เขารู้สึกว่าจะชนะได้แต่จริงๆถูกบังคับแพ้มันคือ สัจจะ ข้าวหลามน้องมน
ข้าวหลามน้องมน
พิมลสังสังหาร ผู้ชนะได้แก่ไอพิมล
ไม่
สมน้ำหน้าไอ้ควาย
มาดูกันครับว่าเงินบริจาคผมจะไปไหน นั่นไงหลวงพ่ออมตังนี่หว่า
ไม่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 อาตมาแค่ปฏิบัติตามหลักสากล
ฮะหลักอะไร
หลักหลักหลักสนธิสัญญาเบลลิง
ฮะ
การค้าขายเสรีหมุนเวียนเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโลกไม่ใช่มานอนนิ่งอยู่ในตู้บริจาค
ที่ผมเรียนมาไม่น่าใช่งี้
โยมเกิดทันเลยไงมาบอกอันไหนผิดอันไหนถูก
ผมเกิดไม่ทันหรอกแต่เดี๋ยวผมถามให้ Yes yes Bangkok
อาตมาว่าโยมหล่อนละ
โอเค
Greetings, I am John Bowring.
แล้วไงแต่วันนี้ก็วัดของกูกูมีลูกศิษย์เป็นพันคนศรัทธาเป็นแสนผมมึงพูดไปใครจะเชื่อ
Respectfully,
เออ
I am big fan of your Dhamma. May I receive your signature?
โอเค
It's over. The document you signed is actually a copy of the Bowring Treaty. That's mean.
คุณได้เสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตแล้วหลวงพ่อ
มามามา
Now,
อาตมา ขอโทษ
your fake Bun Barami cannot protect you from the weight of your own Bab Gam.
มามามา
และบาปกรรมของคนโอมตังคือต้องโดนโอมกับ
Wow, I love ice cream.
No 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 sir Bowling no please no.
สวัสดีครับสเปคของพี่คืออะไรเหรอครับ
แบบน้องก็ได้นะ
ฮะ
แพร่พันธุ์ได้ก็พอ
เออแบบแบบนี้คุกคามทางเพศนะครับ
ข้าไม่กลัวหรอก
อย่าอย่าบอกนะว่าพี่คือคำสาปที่เกิดจากความแค้นของปลาเจ้าถิ่นที่โดนแย่งที่อยู่ ปลาหมอคางดำ
ไปข้าแพร่พันธุ์ซะดีๆ
ไม่ยอมหรอกอ้า มันเจอนี่ กลางอาณาเขต เกี่ยวคลื่นแห่งน้ำจิ้มซีฟู้ด ดี แต่แค่น้ำจิ้มซีฟู้ดกำจัดข้าไม่ได้หรอกกลางอาณาเขต ผู้ใดที่อยู่ในอาณาเขตก็จะโดนข้าแพ้ภัย มหาทวีป ของทมิฬ เออกูไปละเจ้าหนีไปไหนไม่รอดหรอก เจ้าหนีไปไหนไม่รอดหรอกเจ้าหนีไปไหนไม่รอดหรอก ไม่หนีแล้วเพราะที่เซเว่นทุกสาขา มีจีบีวิตามินเจลลี่ ที่เขาไป collab กับจูจูสึไคเซ็นพร้อมลายหน้าซองสุดเท่ทั้งเจ็ดแบบ ต้องรีบสะสมก่อนเป็นของแหล่ เอาชาเย็นหวานน้อยครับ ได้เลยจ้ะหนู หวานน้อยยังไงเนี่ยลุง โอ้กินไปเถอะแต่น้ำตาลมันไม่ดีฮะหนูพูดว่าอะไรนะภัยร้ายจากน้ำตาล สงครามโทรจันกายกรรมแห่งซานตง นักต้มตุ๋นอสังหา ยู เอฟ โอปริศนา ตามล่าหาบิ๊กฟุต สามก๊กไดโนเสาร์ พอพอแล้วหนู ลุงกดมะกอกดองการทดลองนิวเคลียร์ ภาคไทยซับไทยอัปเดตทุกอาทิตย์ ทั้งหมดนี้ในสตรีมมิ่งสารคดีด็อกซิล่าฮะ เกิดอะไรขึ้น เอ้ย อะไรวะนะ พบด็อกซิล่าสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ผสานปนเปื้อนความรู้รอบตัว ลุลุงขอโทษโดนโดนชงให้ไหม ลุลุงแค่อยากให้ และนี่ก็คืออาการของ Dunning-Kruger Effect ที่พอเราได้รู้อะไรใหม่ๆ ก็คิดว่าตัวเองเก่ง อวดรู้ไปทั่ว ทั้งที่รู้แค่ผิวเผิน แต่พอได้รู้มากขึ้น ก็จะถ่อมตัว เพราะเข้าใจถึงความซับซ้อนในเรื่องนั้นๆ พอได้รู้เยอะขึ้นผมก็เข้าใจ ลุงก็แค่อยากให้ผมมีวันที่ดี เพราะโดพามีนจากน้ำตาล ขอโทษนะครับลุงชิบหายสารปนเปื้อนความรู้ยังอยู่นี่หว่า